รพ.สต.บางปูใหม่จัดกิจกรรมโครงการตรวจคัดกรองโรคทางตาและแก้ไขความผิดปกติด้านการมองเห็นในกลุ่มผู้สูงอายุปีแห่งสุขภาพผู้สูงวัยที่ห้องประชุมราษฎร์บางปูใหม่ร่วมใจโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางปูใหม่เทศบาลบางปู 110 ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางปูใหม่นำโดยนายชลินทร จันทพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางปูได้จัดกิจกรรมโครงการตรวจคัดกรองโรคทางตาและแก้ไขความผิดปกติด้านการมองเห็นในกลุ่มผู้สูงอายุปีแห่งสุขภาพผู้สูงอายุไทยขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการคัดกรองทางตา 2. ผู้สูงอายุที่มีสายตาภาวะสายตาผิดปกติได้รับการแก้ไขได้รับการสนับสนุนตัดแว่นสายตาและ 3. เพื่อให้ความรู้เรื่องการดูแลดวงตาและการมองเห็นแก่กลุ่มผู้สูงอายุสำหรับการจัดกิจกรรมโครงการในครั้งนี้มีผู้สูงอายุในพื้นที่รับผิดชอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางปูใหม่ทั้งหมด 4 หมู่ประกอบไปด้วยหมู่ที่ 3 ที่ 4 ที่ 8 และหมู่ที่ 10 จำนวน 400 คนโดยแบ่งผู้เข้าร่วมโครงการออกเป็น 4 ครั้งครั้งละ 100 คนโดยมีนายธีรพลชุนเจริญนายกเทศมนตรีตำบลบางปูให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการตรวจคัดกรองโรคทางตาและแก้ไขความผิดปกติด้านการมองเห็นในกลุ่มผู้สูงอายุปีแห่งสุขภาพผู้สูงอายุวัยไทยและมีนายเสรีสังคโชตินักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางปูใหม่กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายณรงค์บุญช่วยที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบางปูตลอดจนเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางปูใหม่เจ้าหน้าที่อสม.ตำบลบางปูใหม่และกลุ่มผู้สูงอายุในเขตพื้นที่รับผิดชอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางปูใหม่ตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จำนวน 100 คนโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลบางปูทางด้านนายธีรพลชุนเจริญนายกเทศมนตรีตำบลบางปูได้กล่าวสำหรับโครงการดังกล่าวล้วนส่งผลให้เกิดการดูแลรักษาที่เกี่ยวข้องกับระบบสายตามีหลายชนิดได้แก่สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงเหล่านี้สามารถแก้ไขได้โดยการสวมใส่แว่นสายตาที่เหมาะสมและหากท่านใดที่ตรวจพบความผิดปกติทางตาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นก็มีจักษุแพทย์ที่เชี่ยวชาญให้คำแนะนำการส่งต่อเพื่อเข้ารับการรักษาต่อไป
พี่หมอของพวกเราเนี่ยได้ ทำโครงการดีๆและประสานงานอย่างตลอดนะครับเมื่อกี้ยังบ่นอยู่ตัดแว่นให้กับ ผู้สูงอายุหลายๆท่านในโครงการนี้นะครับก็ต้อง ขอบคุณโครงการดีๆอย่างนี้
มองกล้องนะ1 2
ถ้าวันนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางปูใหม่นะครับก็ได้ดำเนินการโครงการตรวจคัดกรองโรคทางตาและแก้ไขปัญหาความผิดปกติด้านการมองเห็นในกลุ่มผู้สูงอายุ เมื่อตรวจคัดกรองแล้วเราพบความผิดปกติเนี่ยโดยเราได้เชิญนะครับจากสูแพทย์ นะครับมาตรวจตามโครงการนะครับและ อีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเป็นการ มอบแว่นสายตานะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีสายตาสั้นหรือสายตายาวนะครับ ในปีที่เป็นปีแห่งสุขภาพผู้สูงวัยไทยนะครับ ก็เป็นการมอบของขวัญให้กับผู้สูงอายุ นะครับ โดยในปีนี้เราได้ ของบประมาณนะครับ จากกองทุนหลักประกันสุขภาพนะครับ เป็นจำนวน 400 ท่านนะครับ ในการที่จะมีการตรวจคัดกรอง มีการมอบแว่นสายตา ซึ่ง ปีนี้เป็นปีแรกเนี่ยเราเห็นว่า มีผู้ให้ความสนใจ นะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่ง 400 ท่านเนี่ยที่เรา ตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยกลับมองว่า เมื่อมีผู้สนใจมากก็ ดูว่านิดเดียวไปเลยนะครับ ซึ่ง ท่านนายก เทศมนตรีตำบลบางปูนะครับ ท่าน ธีรพลชุนเจริญ ท่านก็ให้ สัญญาว่าในปีหน้าจะสนับสนุนงบประมาณให้มากกว่านี้นะครับ เพื่อให้ทั่วถึง นะครับ กับ ความสนใจกับผู้สูงอายุในปีต่อไปนะครับ
ครับขอกราบคุณท่านนายกธีรพลชุนเจริญ แล้วก็คุณหมอทุกท่าน และโดยเฉพาะท่านอสม และได้ประสานงานไปยังชุมชนและก็หมู่บ้าน นะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาตัดแว่นประกอบสายตา อันหนึ่งก็ฟรี นะอันนี้สำคัญมากนะครับที่พี่น้องประชาชนถ้าไปตัดข้างนอกก็คงอันหลายบาทนะต้องขอขอบคุณโครงการดีๆนะวันนี้ นะครับ ก็ขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน